สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ แปด มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยนะคะ อยู่กันพร้อมหน้า สี่ คนค่ะ วันนี้ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัฐพลอ่อนสนิท คุณวัสมนอุจรินทร์ และคุณพินิจการตุลาชมร่วมคุยข่าวกับเราวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ในกรุงวอชิงตันกันเลยนะคะ แม้ว่าจะเกิดเหตุวุ่นวายโกลาหลกันเมื่อวันพุธนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วรัฐสภาสหรัฐก็ลงมติยืนยันชัยชนะของโจไบเดนจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อ สาม พฤศจิกายน ซึ่งถือเป็นการดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตามรัฐธรรมนูญแม้ว่าจะเกิดเหตุสะดุดชั่วคราวไปใช่ไหมคะ คุณรัฐพลคะ
ครับวันนี้เป็นวันที่มีหลายข่าวเลยนะครับจากรัฐสภาอเมริกันเอา เริ่มตั้งแต่ก่อนรุ่งสางก่อนละกันนะฮะก็สถานการณ์หลังจากที่กลับมาประชุมสภาได้นะครับผู้ประท้วง ถูกขับออกไปแล้วก็ตัวแทนทางการเมืองต่างๆก็ดำเนินกระบวนการที่จะรับรองผลการเลือกตั้งก็สรุปเมื่อคืนนี้เนี่ยเลยหลังเที่ยงคืนมาก็มีการประชุมมีการอภิปรายนะฮะถึงผลการเลือกตั้งวันที่สามพฤศจิกายนท้ายสุดก็คือเป็นการประกาศโดยผู้ที่ประกาศก็คือรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์นะฮะที่ผ่านมาคงจะทราบข่าวว่าถูกกดดันนะฮะว่าให้ช่วยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการพลิกผลการเลือกตั้งแต่ว่าไมค์เพนส์ก็ปฏิเสธมาตลอดแล้วก็บอกว่าตนนั้นไม่ได้มีอำนาจในที่สุดนะฮะเมื่อคืนนี้นะฮะก็ได้บอกว่า โจไบเดนนั้นเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้งนะฮะสรุปคะแนน electoral vote หรือคณะผู้เลือกตั้ง โจไบเดนนั้นได้สามร้อยหกเสียงนะแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ได้สองร้อยสามสิบสองเสียงถือเป็นงานปิดฉากนะความพยายามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ตั้งข้อกังขามาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาดำเนินการผ่านกระบวนการศาลอะไรต่างๆก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะครั้งนี้ก็เป็นการสรุปรวบยอดนะว่าโจไบเดนนั้นจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปโดยจะมีการ ปฏิญาณตนรับตำแหน่งอีกไม่ถึงสองสัปดาห์อย่างนี้นะคือวันที่สิบ เอ่อ ยี่สิบมกราคมนะฮะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการแถลงนะบอกว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจนั้นจะเป็นไปด้วยดีนะฮะหวังว่าจะหวังว่าจะมีความเป็นระเบียบแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังได้แสดงทัศนะว่ายังไม่เห็นด้วยอยู่ดีนะฮะกับผลการเลือกตั้ง แล้วสืบเนื่องมาจากความวุ่นวายเมื่อวานนะที่เกิดขึ้นตอนบ่าย สส สวหลายคนก็ขึ้นกล่าวนะมีสวบางคนที่เตรียมที่จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งก็เปลี่ยนใจนะฮะบอกว่าเนื่องจากภาวะการเมืองในประเทศตอนนี้คือบอบช้ำมากก็ ไม่ที่ไม่แถลงการที่ทำให้ยืดเยื้อนะยอมรับผลการเลือกตั้ง ส่วนท่านหนึ่งนะฮะที่มีเชื้อสายไทยก็คือพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธครับคุณนิติการก็ได้ขึ้นกล่าวเหมือนกันนะโดยถ้อยความของคุณแทมมี่คุณแทมมี่เป็นพรรคเดโมแครตก็รับรองผลการเลือกตั้งอยู่แล้วแหละแต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกสะเทือนอารมณ์ก็คือว่า
อืม
รัฐสภาอเมริกันเนี่ยถูกผู้ประท้วงนะเข้ามาแล้วก็ ทำให้กระบวนการนั้นติดขัดแล้วก็มีการมีคนติดอาวุธเข้ามานะคุณแทมมี่บอกว่าในฐานะของเธอเนี่ยในในฐานะที่เป็นอดีตทหารผ่านศึกสงครามที่เธอก็ไม่ได้สนับสนุนนะ ในสมัยประธานาธิบดีบุชเธอก็ยอมรับนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเธอก็ทำหน้าที่ในความเป็นทหารแต่ไม่เคยนึกว่าวันหนึ่งจะต้องมาพิทักษ์ เสรีภาพและประชาธิปไตยบนผืนแผ่นดินอเมริกันในสภาที่เป็นสถานที่ทรงเกียรติและศักดิ์สิทธิ์นะเธอก็ได้กล่าวอย่างสะเทือนอารมณ์ไว้นะเราก็ได้โพสต์ คลิปของคุณแทมมี่ไว้ทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ Facebook ครับคุณนิติการ
อืม ซึ่งเราก็มีรายงานเรื่องนี้กันมาด้วยนะคะ เอาละค่ะ จากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในกรุงวอชิงตันนะคะ ที่ฝั่งผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าไปบุกยึดอาคารรัฐสภาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ให้คุณวัสมนอัปเดตตัวเลขความเสียหายที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ค่ะก็เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตถึงสี่คนค่ะแล้วก็มีผู้ถูกจับกุมห้าสิบสองรายนะคะจากเหตุการณ์ที่ผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะปิดล้อมแล้วก็บุกอาคารรัฐสภาที่กรุงวอชิงตันเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้ตามเวลาที่อ่าตามเวลาท้องถิ่นค่ะซึ่งกระบวนการดังกล่าวนะคะก็อย่างที่คุยกันไปค่ะเพราะว่าเป็นความพยายามที่จะอ่า ยับยั้งกระบวนการรับรองให้นายโจไบเดนเนี่ยเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะหัวหน้าสำนักงานตำรวจของกรุงวอชิงตันเคาน์ตี้ค่ะบอกว่ามีผู้ถูกจับกุม สี่สิบเจ็ด รายในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิวของนายกรัฐมนตรีกรุงวอชิงตันเมื่อคืนวันพุธค่ะซึ่งก็มีคำสั่งว่าให้ประชาชนอยู่แต่ที่บ้านนะคะตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้าค่ะในจำนวน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด คนนี้ค่ะมีจำนวน ยี่สิบหก รายที่ถูกจับกุมบริเวณอาคารรัฐสภาสหรัฐนะคะอันนี้ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะแล้วก็มีอีกห้าคนค่ะที่ถูกจับกุมในข้อหาที่ไม่มีใบอนุญาตพกอาวุธปืนหรือว่ามีอาวุธปืนต้องห้ามอยู่ในครอบครองค่ะนอกจากนี้นะคะตำรวจก็ยังพบระเบิดแบบประกอบเองด้วยค่ะสองชุดที่ทำการใหญ่ของคณะกรรมาธิการพรรครีพับลิกันแล้วก็พรรคเดโมแครตนะคะแล้วก็มีการพบระเบิดขวดหลายลูกค่ะในถังใส่น้ำแข็งบนรถยนต์คันหนึ่งที่อยู่ใกล้กับอาคารรัฐสภาค่ะ สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายนะคะหนึ่งในสี่รายนี้ค่ะก็คือเป็นสตรีที่ถูกตำรวจประจำรัฐสภายิงเสียชีวิตค่ะอีกสามรายค่ะเป็นการเสียชีวิตเนื่องจาก สาเหตุทางการแพทย์ค่ะ นอกจากนี้ตำรวจเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบสี่ รายนะคะ แล้วก็ในจำนวนนี้ค่ะมี สอง รายที่ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวเลขนี้เป็นส่วนของผู้ที่ถูกจับกุมโดยตำรวจกรุงวอชิงตันเท่านั้นค่ะ ยังไม่รวมกับในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายในส่วนของรัฐบาลกลาง แล้วก็ตำรวจประจำรัฐสภาสหรัฐนะคะ ทางด้านนายกนายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตันค่ะ ก็ขอให้ประชาชนค่ะช่วยระบุตัวผู้ที่ร่วมก่อเหตุการจลาจลในอาคารรัฐสภาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจำนวนมากค่ะไม่ได้ใส่หน้ากาก แล้วก็เปิดเผยใบหน้าอย่างชัดเจนนะคะ ตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อนำไปสู่การจับกุมตัวต่อไปค่ะ
อืมแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงวอชิงตันนะคะที่มีเหตุวุ่นวายซึ่งหลังจากเหตุเอ่อที่ต้องใช้คำว่าเป็นเหตุจลาจลเลยนะคะเมื่อวันพุธก็เริ่มมีการพูดถึงการถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะคะซึ่งดำริในลักษณะนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาจากฝั่งเดียวเพราะมาจากทั้งทางสสเองทางสวแล้วก็คนในรัฐบาลเองด้วยนะคะแม้ว่าผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีวาระที่จะต้องออกจากตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ก็ตามคุณรัฐพลมีรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วก็ความขลุกขลักปั่นป่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้หลายคนมีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงกับเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมีการดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหตุการณ์นี้ เท้าความกลับไปคือก่อนที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเดินทางบุกเข้ามาที่อาคารรัฐสภาเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ กล่าวนะก็ดังนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงถูกผูกโยงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดคำถามแล้วก็ว่าจะทำอย่างไรต่อจากนี้ก็เริ่มมีนักการเมืองจำนวนมากขึ้นนะครับที่แสดงจุดยืนจนถึงนักการเมืองระดับสูงอย่างเช่นประธานสภาผู้แทนราษฎรครับคุณนิติการสสแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเดโมแครตนะฮะร่วมกับสวชัคชูเมอร์เป็นผู้นำเดโมแครตในวุฒิสภาแล้วก็เป็นจะเป็นว่าที่นะฮะผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภา
อืม
ร่วมมีแสดงจุดยืนว่าอยากจะให้รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์เนี่ยใช้กฎแก้ไขรัฐธรรมนูญบทที่ ยี่สิบห้า หรือ twenty-fifth Amendment เพื่อถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งโดยทันทีนะฮะถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาแค่ สิบสาม วันก่อนที่โจไบเดนจะขึ้นรับตำแหน่งก็ตามโดยทั้งสองให้เหตุผลคล้ายกับคุณแทมมี่นะครับว่าทำการยุยงปลุกปั่นให้บุคคลติดอาวุธเนี่ยก่อก่อเหตุการณ์ร้ายต่อกระบวนการประชาธิปไตยนะฮะ ที่สำคัญก็คือว่า ชัคชูเมอร์แล้วก็แนนซี่เพโลซีเนี่ยกล่าวคล้องจองกันครับบอกว่าถ้าไมค์เพนซ์เนี่ยไม่ใช้ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ สิบห้า เพื่อปลดโดนัลด์ทรัมป์ออก ฝ่าย รัฐสภาเองนะก็จะดำเนินการ impeachment หรือว่าดำเนินการถอดถอนเองนะดังนั้นแรงกดดันก็มีมากขึ้นนะต่อรองประธานาธิบดีเพนซ์ทีนี้ twenty-fifth Amendment เนี่ยจะทำได้อย่างไร ก็คือจะต้องมีเสียงสนับสนุนในคณะรัฐมนตรีเกินกึ่งหนึ่งนะในการเห็นด้วยกับการปลดประธานาธิบดี แล้วก็ตัวรองประธานาธิบดีก็จะดำรงตำแหน่งแทนนะ ถามว่าถ้า ไมค์เพนซ์ไม่ได้ดำเนินการตามที่ถูกกดดันโดยสสแล้วก็สวเดโมแครตจะทำอย่างไร กระบวนการ impeachment เราก็ได้เห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ล่วงมาถึงต้นปี
อืม
สองพันยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่มีการดำเนินการ ก็จะต้องได้รับเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่ง ก็คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาผู้แทนราษฎร แต่นี้เดโมแครตคุมแล้วล่ะ คุมเสียงข้างมากไว้แล้ว แต่ว่าต้องการเสียงสนับสนุนในสภาสูงหรือว่าวุฒิสภา เกิน สองในสาม อันนี้เยอะนะฮะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ทางเดโมแครตเดินเรื่องผ่านสภา มีสวหรือวุฒิสมาชิกเพียงคนเดียวที่ร่วมหัวจมท้ายในการร่วม impeach โดนัลด์ทรัมป์ด้วย ก็คือมิตต์ รอมนีย์เพียงคนเดียว ก็ไม่ถึง สองในสาม ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ ครั้งนี้ได้เห็นคนที่ออกมาแสดงจุดยืนขอให้ ปลดประธานาธิบดีทรัมป์จากฝั่งริพับลิกันด้วยนะ นั่นก็คือสสอดัม เคนซินเจอร์ จากรัฐอิลลินอยส์นะครับ เป็นสสหนุ่ม ก็ให้เหตุผลนะบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเติมเชื้อไฟให้คนลุกฮือขึ้นมาท้าทายอำนาจรัฐ แล้วก็บอกว่าผู้นำสหรัฐนั้นไม่มีความเหมาะสมแล้วก็ป่วย ดังนั้นควรที่จะยุติการดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ คิดว่าตอนนี้ต้องติดตามการเมืองสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยจะมีการสานต่ออย่างไรบ้างครับ
อืม เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองอเมริกันที่ต้องติดตามมากๆเลยนะคะ คุณรัตพล ไม่ว่าความชัดเจนในประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ที่ชัดเจนมากที่สุดตอนนี้นะคะ ก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ทำงานเป็น เป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนล่าสุดเนี่ย ประกาศลาออกจากตำแหน่งไปแล้วนะคะ หลังเหตุจลาจลที่อาคารรัฐสภาสหรัฐนะคะ นั่นก็คืออดีตหัวหน้าคณะทำงานทำเนียบขาวค่ะ มิก มาเวนี ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะคะ ทูตพิเศษประจำไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคณะทำงานคนล่าสุดค่ะ ที่ประกาศลาออก โดยเขาประกาศลาออกไปในวันพฤหัสบดีนะคะ พร้อมกับระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐอีกหลายคนนะคะ พิจารณาว่าจะสละตำแหน่งด้วยเช่นกัน และได้เปิดเผยกับทาง ซี เอ็น บี ซี ด้วยนะคะว่าตนไม่สามารถทำงานนี้ได้อีกต่อไป และได้คุยกับคนที่จะเลือกทำงานต่อไปบางคน ซึ่งพวกเขาก็บอกว่ายังต้องอยู่ต่อเพราะเกรงว่าประธานาธิบดีจะเลือกคนใหม่ที่แย่กว่าเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มี จอห์น คอสเตลโลค่ะ รองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ฝ่ายข่าวกรองและความมั่นคงประกาศลาออกเพราะความรุนแรงที่รัฐสภาโดยระบุทาง Twitter ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เอ่อ ซึ่งก็คือวันพุธตามเวลาสหรัฐนะคะ ถือเป็นการโจมตีที่หัวใจของประชาธิปไตยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยการปลุกปั่นของประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เรียกว่าสั่นคลอนมากๆนะคะ ใน เอ่อ แวดวงการเมืองอเมริกันแบบนี้ ไปที่การเคลื่อนไหวของสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ต่อเหตุวุ่นวายในกรุงวอชิงตันนะคะ คุณวัสมน เมื่อวาน Twitter เคลื่อนไหวแล้ว รอบนี้เป็น Facebook กับ Instagram ที่มีมาตรการต่อบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ทาง มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ค่ะ ซี อี โอ ของบริษัท Facebook นะคะ ก็กล่าวค่ะว่า Facebook Instagram ค่ะ จะขยายเวลาการปิดบัญชี Facebook แล้วก็บัญชี Instagram ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ต่อไปอีกอย่างน้อย สอง สัปดาห์ค่ะ จนถึงการสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งของผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ทางว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ จะมารับตำแหน่งช่วงต่อแทน ก็ทางสำนักข่าวรอยเตอร์และวอชิงตันโพสต์ค่ะ รายงานว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ มีขึ้นหลังจากที่สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ประกาศเมื่อวันพุธว่าจะล็อกบัญชีของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ผู้สนับสนุนบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาสหรัฐ เพื่อที่จะพยายามรับรองกระบวนการรับรองอาชัยชนะของโจไบเดนค่ะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กค่ะ ระบุในข้อความที่โพสต์ทาง Facebook เมื่อวันพฤหัสค่ะว่าเราเชื่อว่าจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นอย่างมากหากยังอนุญาตให้ประธานาธิบดีทรัมป์ใช้ Facebook ในช่วงเวลานี้ นอกจากทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ก็มีบริษัทอินเทอร์เน็ตรายอื่นๆค่ะ ที่พยายามสกัดกั้นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและการกล่าวหาอย่างไม่มีหลักฐานจากประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการโกงการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะ หลังจากเหตุการณ์บุกรัฐสภาเมื่อวานนี้นะคะ ทั้งทาง Facebook Twitter และ YouTube ค่ะ ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักค่ะ ที่ไม่พยายามปิดกั้นการปลุกระดมมวลชนของประธานาธิบดีทรัมป์ผ่านแพลตฟอร์มของบริษัทให้เร็วกว่านี้ค่ะ จนในที่สุดในเหตุการณ์ก็บานปลายค่ะ นำไปสู่การเกิดความรุนแรงขึ้นในกรุงวอชิงตัน เมื่อวันพุธนะคะ ทาง Twitter ค่ะ ก็อย่างที่คุณนิติการกล่าวไปเมื่อตอนต้นค่ะ ว่า Twitter ได้ล็อกบัญชี Twitter ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง โดยการให้เหตุผลค่ะว่าผู้นำสหรัฐละเมิดกฎของ Twitter ซ้ำๆและรุนแรง แล้วก็ขู่ด้วยค่ะว่าบัญชีของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอาจจะถูกระงับเป็นการถาวรค่ะ ทางนี้นะคะ ผู้ประท้วงนะคะ ก็เชื่อในคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ที่เขามักสื่อสารผ่านทาง Twitter ในการสร้างความเข้าใจว่าเกิดการเลือกตั้งขึ้นจริงๆ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยต้องแพ้ต่อโจไบเดนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความพยายามของประธานาธิบดีทรัมป์เองรวมถึงผู้สนับสนุนที่จะพลิกผลการเลือกตั้งค่ะ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จค่ะ ผ่านทางกระบวนการศาลค่ะ
อืม ตอนนี้ เอ่อ ข่าววันนี้เนี่ยเราปักหลักกันที่แถบกรุงวอชิงตันกันทั้งสิ้นนะคะ เอามาที่เรื่องล่าสุด อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ตามต่อกันมาจากเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ ความคืบหน้าความช่วยเหลือเช็คแต่งพ่อครัวคนไทยในกรุงวอชิงตันวันนี้คืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเป็นเรื่องของการประสานงานขอความช่วยเหลือกับทางเจ้าหน้าที่ไทยหรือสถานทูตไทยในสหรัฐในกรณีที่มีคนไทยเดือดร้อนที่นี่นะครับเราสอบถามไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยแล้วก็เราประสานต่อไปยังญาติญาติของเชฟแต่งคือคุณยุทธศักดิ์ธนวันนะครับที่ย้อนไปนิดนึงคือที่ล้มป่วยกระทันหันด้วยเส้นเลือดในสมองแตกนะฮะแล้วก็ได้รับการผ่าตัดตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราคือไม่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 รู้ตัวเลยมาสามเดือนแล้วนะครับแล้วก็แต่ขณะเดียวกันอาการก็หลังการผ่าตัดก็ดีขึ้นแต่ยังทรงตัวอยู่ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ย กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตของการระบาดของโควิดอยู่ทำให้ต้องแจ้งกับกับทางญาติว่าขอให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลโดยด่วนโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งซึ่งน่าน่าจะเป็นโดยลักษณะในขั้นตอนนี้จะเป็นเรื่องของการอยู่อยู่ในระยะพักฟื้นแล้วแต่ปรากฏว่าญาติของเชฟแต่งไม่มีอยู่ที่นี่เลยยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วก็เดินทางเข้าประเทศไม่ได้ด้วยนะครับทางสถานทูตไทยก็เลยต้องรับภาระหนักหน่อย สิ่งหนึ่งที่ทำให้ญาติของเชฟแต่งเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าเชฟแต่งยังจะหายดีได้เนี่ยและจะต้องการจะนำพาตัวกลับประเทศไทยก็คือว่ามันมีเพื่อนของเชฟแต่งคนหนึ่งที่ที่ไปไปไปมาหาสู่ไปคอยเยี่ยมในช่วงหลังการพักฟื้นแล้วเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอมาแล้วก็เห็นพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดว่าว่าเขามีมีอาการตอบสนองที่ดีขึ้นหลังการหลังการผ่าตัดนะครับแต่หลังจาก การระบาดของโควิดตั้งแต่วันที่วันที่สองธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยกลับไม่สามารถมีใครเข้าไปได้เยี่ยมเยี่ยมเชฟแต่งได้เลยนะครับเพราะทางโรงพยาบาลห้าม ก็ไม่มีใครได้พบแต่ แต่แต่ทางญาติก็ได้ประสานมาทางโรงพยาบาลว่าอาการเป็นยังไงบ้างทางทางทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าอาการไม่ดีขึ้นแล้วก็มีมีการตอบสนองที่ดีนักแล้วก็ต้องยื่นข้อเสนอให้ญาติได้ได้นำตัวไปพักฟื้นในที่อื่น ด้วยข้อจำกัดแบบนี้เนี่ยทำให้ ทางสถานทูตต้องเป็นภาระหนักที่ต้องประสาน ความร่วมมือตรงนี้เขาก็ทำได้ในระดับหนึ่งในการช่วยช่วยอำนวยความสะดวกในการในเรื่องภาษาในเรื่องการสื่อสารกับโรงพยาบาลกับทางญาตินะครับว่าจะทำยังไงได้บ้าง แต่ซึ่งทางญาติก็ยืนยันว่าจะขอนำเชฟแต่งกลับประเทศแต่ การส่งตัวผ่านเครื่องบินสายการบินพาณิชย์เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ในช่วงโควิดต้องใช้และทางโรงพยาบาลก็ไม่อนุมัติด้วยนะครับว่าต้องแต่ต้องโดยโดยจะอนุมัติการเดินทางก็ต่อเมื่อมี Air Ambulance หรือเครื่องบินพยาบาลเท่านั้นก็เป็นซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลมากญาติก็ ก็พยายามอยู่ตอนนี้มีการเห็นมีการเปิดรับบริจาคด้วยนะฮะก็มีคนไทยทั้งที่นี่และที่เมืองไทยก็พยายาม ให้ให้การช่วยเหลือบริจาคแต่ยอดงบประมาณซึ่งที่ญาติเขา ได้ประเมินกับทางโรงพยาบาลที่เมืองไทยในการขนย้ายเนี่ยประมาณแปดล้านบาทซึ่งจะซึ่งค่อนข้างมากพอสมควรเลยทีเดียว ทางสถานทูตไทยก็มองเรื่องนี้ว่าก็จะมีงบประมาณให้กู้ยืมได้ส่วนหนึ่งแต่คงไม่ถึงเป็นหลักล้านนะฮะก็แต่แต่มีส่วนหนึ่งแต่คงแต่คงอำนวยความสะดวกในแง่ของการเดินทางมากกว่าแล้วก็พร้อมที่จะช่วยประสานงานต่อไปอ่าแล้วก็หวังว่าจะจะทุกอย่างจะราบรื่นได้นะครับแต่ยัง ยังยากอยู่ในช่วงนี้เพราะว่า ญาติเขาบอกว่าโรงพยาบาลให้เส้นตายอยู่แค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเอง ครับ
อืม
ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าจะทำได้ไหมแล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่รู้ว่าอาการเชฟแต่งล่าสุดหลังจากหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อืมก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามนะคะแล้วก็ สิ่งที่ทำได้ณตอนนี้ก็คือส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายได้โดยเร็วนะคะเอาละค่ะกลับมาที่เรื่องธุรกิจสั้นๆกันหน่อยคุณวัสมนไปดูการจัดอันดับโลกกันเขาก็จะจัดอันดับกันตลอดนะคะใครจะโดนล้มแชมป์โค่นแชมป์บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกันแล้วตอนนี้คุณวัสมนอัปเดตหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ตอนแรกนะคะอ่าปีก่อนค่ะ ก็อันดับหนึ่งนะคะ ก็คือเจฟ เบซอสค่ะ ผู้ก่อตั้งค้าบริษัทค้าปลีกค่ะ Amazon แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ก็ตอนนี้มีผู้ล้มแชมป์แล้วค่ะ คนที่ล้มแชมป์ก็คืออีลอน มัสก์ค่ะ มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์เทสลาแล้วก็บริษัทขนส่งทางอวกาศ SpaceX ค่ะ อันนี้ก็คือจากรายงานการเปิดเผยของ ซี เอ็น บี ซี ค่ะ ซึ่งรายงานตัวนี้นะคะ ก็ระบุว่าอีลอน มัสก์ค่ะ มีมูลค่าทรัพย์สินโดยประเมินนะคะ ณ วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มกราคม แต่ว่าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่กรุงวอชิงตันค่ะ มีระดับมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ ในขณะที่เบโซสเนี่ยมีมูลค่าทรัพย์สินโดยประเมินนะคะ น้อยกว่ากัน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ค่ะ ซี เอ็น บี ซี ซี เอ็น บี ซี นะคะ ชี้ว่าการกระโดดขึ้นมาสู่ตำแหน่งเศรษฐีอันดับหนึ่งของมัสก์นะคะ ถือเป็นการพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ เนื่องจากเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะ มัสก์เพิ่งติดอยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด ห้าสิบ อันดับแรก ด้วยมูลค่าทรัพย์สิน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ ก่อนที่จะขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ เจ็ด เมื่อเดือนกรกฎาคม แล้วก็อันดับ สอง เมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะ ทั้งนี้เนี่ยปัจจัยที่ส่งให้อีลอน มัสก์มีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะคะ ก็คือราคาหุ้นของบริษัทเทสลาค่ะ ที่เพิ่มขึ้นถึง เก้า เท่า หรือว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากปีที่แล้ว ซึ่งมัสก์นะคะถือหุ้นของเทสลาอยู่ในสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่รายงานนี้เผยแพร่ออกมานะคะ อีลอน มัสก์ก็ทวิตข้อความสั้นๆว่าแปลกมาก แล้วก็กลับไปทำงานกันต่อเถอะ
อ่าพูดคนรวยพูดอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะคะเพราะว่าพูดสั้นๆก็กลับไปทำงานต่อกันดีกว่าใช่เหมือนเป็นการเตือนเราด้วยให้เราทำงานกันต่อไปนะคะเอาละค่ะส่งท้ายกันวันนี้นะคะด้วยเรื่องราวของอาหารการกินนะเปิดมาปีใหม่ก็อยากจะกินอะไรที่ดีๆต่อสุขภาพกันบ้างปีนี้ก็ยังไม่สายค่ะเรามีการจัดอันดับสั้นๆมาฝากกันนะคะของ ยู เอส News and World Report ซึ่งเขาไปสอบถามข้อมูลผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะแล้วก็โรคต่างๆรวมถึงนักจิตวิทยาด้านอาหารและโรคอ้วนนะคะเขาบอกเลยค่ะว่า อาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยถือว่าครองแชมป์อาหารที่ดีต่อสุขภาพต่อเนื่องสี่ปีซ้อนนะคะรองลงมาคืออาหาร Dash Diet และ Flexitarian Diet นะคะส่วนอันดับรั้งท้ายตกเป็นเอ่อ Dukan Diet และ Keto Diet นะคะใครใครคุ้นเคยกับอาหารลักษณะนี้ก็ <coughs> มาเล่าให้ฟังได้บ้างนะคะว่าใครเคยทานอาหารแบบไหนนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านนะคะคุณรัตพลคุณวัชมนและคุณพินิการที่มาอัปเดตข่าวกับดิฉันวันนี้ติดตาม VOA Thai ผ่านทางทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ